นับว่าเป็นเวลาที่น่าควรจดจำ เพราะธรรมเนียมนี้ไม่ได้จัดขึ้นมา สิบ ปีแล้ว นี่คือพิธีมอบปัลลิอุม ซึ่งเป็นเครื่องอาภรณ์ที่สมเด็จพระสันตะปาปาจะสวมให้กับบรรดาพระอัครสังฆราชผู้ปกครองภาคมิสซังใหม่ ซึ่งในปีที่ผ่านมาได้มีการแต่งตั้งผู้ปกครองอัครสังฆมณฑลจำนวนมาก ซึ่งท่านเหล่านั้นจะปกครองสังฆมณฑลที่สำคัญที่สุดของภาคมิสซังนั้น สำหรับพิธีกรรมนี้จะจัดขึ้นทุกวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนของทุกปี ระหว่างพิธีบูชามิสซาขอบพระคุณ สมโภชนักบุญเปโตรและเปาโล ครั้งสุดท้ายที่ธรรมเนียมนี้จัดขึ้นคือในปี สองพันสิบสี่ โดยสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิส ซึ่งในปีต่อมาสมเด็จพระสันตะปาปาชาวอาร์เจนตินาผู้นี้ได้ทรงเปลี่ยนรูปแบบพิธีกรรมใหม่ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสทรงประสงค์จะทำการอวยพรปาลิอุมเหล่านี้ในพิธีบูชาขอบพระคุณ แต่จะไม่มีการสวมมอบให้ในมหาวิหาร ทั้งนี้พระสมณทูตแต่ละพื้นที่จะเป็นผู้มอบให้พระอัครสังฆราช ณ สังฆมณฑลของแต่ละท่าน ในเวลานั้นนายจารีตพิธีกรรมของพระสันตะปาปา กุยโดมารินีอธิบายว่า จุดประสงค์ของการเปลี่ยนแปลงรูปแบบธรรมเนียมคือ เพื่อต้องการเน้นย้ำถึงความสัมพันธ์ อันเข้มแข็งของพระอัครสังฆราชต่อพระศาสนจักรท้องถิ่น อย่างไรก็ตาม ก็มีข้อยกเว้นในบางกรณีที่สมเด็จพระสันตะปาปาจะมอบปาลิอุมเป็นการส่วนพระองค์ สมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ได้ส่งมอบปาลิอุมเป็นการส่วนพระองค์ให้แก่พระคาร์ดินัลแองเจโลสโคลาในปี สองพันสิบเอ็ด ณ คาเทลกันดอนโฟ สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสก็ทรงทำเช่นเดียวกันในปี สองพันยี่สิบ ณ คาซาซันตามาธา แก่พระสังฆอัยกาแห่งกรุงเยรูซาเล็ม ปีเอบาติสตา พิซซาบอลลา ก่อนที่ท่านจะขึ้นเป็นพระคาร์ดินัล สิ่งที่น่าสนใจในพิธีกรรมนี้ก็คือความหมายของปาลิอุม ผ้าคล้องคอที่มอบให้พระอัครสังฆราชใหม่นี้ทำมาจากขนแกะ และสิ่งนี้เต็มเปี่ยมไปด้วยความหมายที่เกี่ยวข้องกับแกะในพระศาสนจักร อันที่จริงแล้วขนแกะนี้ไม่ใช่ขนแกะทั่วไป แต่มาจากแกะขาวสองตัวที่ถูกเลี้ยงโดยคณะภคินีในอารามโรมัน ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันฉลองนักบุญแอกเนส พระสันตะปาปาจะอวยพรแกะสองตัวนี้ จากขนแกะจากแกะสองตัวนี้ ปาลิอุมจึงได้ถูกถักทอขึ้น และถูกนำมามอบให้บรรดาพระอัครสังฆราชองค์ใหม่ โดยสมเด็จพระสันตะปาปาจะเป็นผู้สวมให้ทุกวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนของทุกปี